สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ
ค่ะ วันนี้เราอยู่กันที่โรงแรมสแปลชบีชนะคะ สแปลชบีชรีสอร์ทไม้ขาวนะคะ จังหวัดภูเก็ตค่ะ อยู่ที่หาดไม้ขาว ก็มาพบกับการรีวิวห้องพักอีกแล้วนะคะ กับการเที่ยวภูเก็ตของเราค่ะ ตอนนี้เราก็กำลัง สวัสดีครับ ค่ะ น่ารักมากลูก ตอนนี้ก็กำลังเตรียมอาหารเช้านะคะ ช่วงนี้เป็นช่วงของแบบโควิดเนาะเขาก็เลยเป็นมาตรการค่ะ จะมีอาหารเช้าแบบเนี้ยส่งมาให้ถึงห้องพักเลยนะคะ แจ้งเวลาได้ว่าเราจะกิน7โมงเช้า8โมงเช้าหรือ9โมงเช้า ก็จะมีพนักงานขึ้นมาส่งค่ะ เดี๋ยวเรารีวิวห้องพักนะคะ ห้องนี้ชื่อว่าห้อง อพาร์ตเมนต์ one bedroom ค่ะ หรือว่าอพาร์ตเมนต์1ห้องนอนนั่นเองนะคะ ราคาอยู่ที่คืนละ 4,000 กว่าๆค่ะ กว่าเท่าไหร่ก็ขึ้นอยู่กับว่าจะมาวันเสาร์อาทิตย์หรือวันธรรมดา ถ้าวันเสาร์อาทิตย์ก็จะแพงขึ้นมาอีกหน่อยอะไรอย่างเงี้ยค่ะ อันนี้ก็ช่วงนี้เนาะสามารถใช้สิทธิ์รัฐบาลนะคะ โครงการเที่ยวด้วยกันก็ได้ เราก็จะมันก็จะลดเหลือเรามันก็จะลดเหลือเพียงเราจ่ายแค่ 2,000 กว่าบาทอะไรอย่างเงี้ยค่ะ เชิญชวนให้มาเที่ยวกันนะคะ <coughs> อพาร์ตเมนต์ one bedroom จะมีอะไรบ้าง ก็จะมีส่วนของห้องครัวให้เราด้วยเนี่ยค่ะ ในชั้นต่างๆ นั้นจะมีจานมีช้อนนะคะ มีไมโครเวฟให้ใช้ มีตู้เย็น มีอ่างล้างจาน
สตรอเบอรี่
ตรงนี้เป็นส่วนนั่งเล่นค่ะ เด็กๆเขาก็จะทานข้าวกัน นี่นะคะ
เนี่ยเนาะดึงมาเป็นเตียง
ไม่ต้องพูดอะไรเยอะเนาะ เห็นอยู่แล้ว อะไรนะพ่อตรงนั้นเป็น
ดึงเป็นเตียงได้
อ๋อ อันนี้เขาเรียกว่า sofa bed พอเราเปิดโซฟาขึ้นมาเนี่ย สามารถควักเตียงออกมาดึงยาวเลยนะคะ ลงมานอนได้ เมื่อคืนก็นอนตรงนี้กันเนาะพ่อเนาะใช่
ใช่
ก็คือนอนตรงนี้แล้วนอนในห้องนอนด้วย เด็กๆสงบมากเลยค่ะ วันนี้แบบว่า ไม่ค่อยพูดเยอะเนาะลีโอเนาะ
หิว
เพราะว่าหิวใช่ไหมครับ แตงกวาแล้วลูก สวัสดีคุณลุงคุณป้าแล้วเนาะ พี่ๆเนาะค่ะจุดเด่นของโรงแรมนี้นะคะ ก็คือว่าเปิดประตูออกมา โรงแรมนี้เหมาะสำหรับเด็กๆมากเลยค่ะ เพราะว่ามีอะไรพ่อ
สวนน้ำครับ
มีสวนน้ำค่ะ
เมื่อวานก็ให้เด็กๆเล่นไปแล้วนะครับ
ใช่ สนุกกันมากเด็กๆก็แบบตอนนี้ยังไม่เปิดเนาะ
สวนน้ำ
ซึ่งเช้าอยู่ อ๋อ ต้นมะพร้าวบัง เดี๋ยวไปดูในห้องนอน ตรงต้นมะพร้าวบังเนี่ย
นี่ ก็จะเห็นอะไรนะ
จะเป็นโซนเด็ก
ตรงนี้โซนเด็กใช่ตรงนู้นก็เป็นสไลเดอร์ใหญ่ๆนู่น
ใช่ อันนี้เป็นโซนแบบผู้ใหญ่จะลงสไลเดอร์ใหญ่ก็ได้วัยรุ่น แต่อย่างลีโอแตงกวาจะเล่นอยู่โซนเด็กประมาณตรงนี้อะค่ะ
แล้วก็ล่องน้ำรอบเลย
ล่องน้ำนี่ล่องน้ำรอบๆไปเลย อันนี้น้ำไม่ลึกเนาะประมาณเอวผู้ใหญ่ เนาะพ่อเนาะประมาณแค่เอวผู้ใหญ่ที่ร่องน้ำอะค่ะใช่ปลอดภัยลีโอแตงกวาไม่ต้องใส่ห่วงยางอะไรเลย
ใช่ เด็กเล่นได้ครับ ห้องพักมีเยอะแยะมาก
ห้องพักมีเยอะแยะมากมายซึ่งในช่วงสถานการณ์โควิดอย่างนี้ก็เป็นมาตรการเหมือนกันพ่อเปิดเพียงตึกเดียวคือตึกที่เราพักเนี่ยคือตึก6ค่ะแต่จริงๆจริงๆโอ้โหห้องพักเยอะมากแล้วจะมีอยู่อย่างหนึ่งคือว่าปกติเนี้ยที่ไม่ใช่ช่วงสถานการณ์เนี้ยสามารถ
ๆว่า อืม
ลงจากห้องที่เรานอนเนี่ยแล้วก็แบบมีประตูทางเปิดไปสวนน้ำนะคะ
เดินเข้าสวนน้ำได้เลย
คือชึบเลยสะดวกสบายโรงแรมชื่อ สแปลชบีชรีสอร์ทส่วนน้ำก็ชื่อ สวนน้ำสแปลชบีชค่ะเขาเหมือนเป็นเจ้าของเดียวกันอะไรอย่างเงี้ยค่ะเปิดประตูไปได้แต่พอมันเป็นสถานการณ์โควิดอย่างเงี้ยพ่อเป็นไง
สเปซบี เขาปิดครับ
ประตูตรงนี้เขาปิด
ประตูปิดให้ไปเข้าข้างหน้าอย่างเดียวเลย
ใช่มันเป็นมาตรการของเขาเราก็เลยต้องลงจากอพาร์ตเมนต์แล้ว
เหมือนเขาต้องคัดกรองนะใช่ใช่
เนาะใช่แล้วขับรถไปหน้าสวนน้ำไปคัดกรองอะไรอย่างเงี้ยค่ะแต่ก็เชิญชวนเนาะมาเที่ยวกันเยอะๆเพราะว่าช่วงนี้มีโครงการเที่ยวด้วยกันด้วยใช่ราคาถูก
เที่ยวด้วยกัน <laughs> แล้วก็สามารถเดินไปนี่ไปดูเครื่องบินขึ้นลงได้ตรงหาด
มันมีชายหาดแต่ถ่ายจากตรงนี้ไม่เห็นใช่เขาเรียกอะไรนะเขาเรียกเครื่องบินกำลังจะลงอะค่ะซึ่งถ้าเราถ่ายรูปอย่างเงี้ยก็จะเห็นเครื่องบินใหญ่ๆเลยอยู่บนหัวเราเหมือนได้ถ่ายรูปคู่กับเครื่องบิน
ไม่เห็นต้องเดินไปอีก10 นาที ใช่ เมื่อเช้าแจ็คไปรอแล้วล่ะแต่ว่านานเกินรอไม่ไหว
นานเกินเราไม่ไหวบางทีนานเป็นชั่วโมงแต่ถ้าใครประจวบเหมาะอย่างเงี้ยเดินไปเจอเลยก็อ่ะได้ถ่ายรูปเลยอ่ะพ่อเดี๋ยวพาไปดูห้องนอนกันดีกว่าค่ะ
อ่า ดูห้องนอนห้องนอนห้องน้ำ
ค่ะ มีห้องหลาย type นะจะเป็นแบบราคาแบบว่าถูกกว่านี้ก็มีราคาแบบ2,000กว่าบาทก็มีอันนี้ห้องค่อนข้างแบบกว้างเลยอ่ะห้องน้ำอันนี้ห้องน้ำฝั่งนี้ห้องนอนเดี๋ยวไปดูห้องน้ำก่อน
อ่า ดูห้องน้ำก่อน ใช่ ห้องน้ำก็โอเคนะครับ กว้างกว้างกว้างขวาง
กว้างมาก
มีอ่าง
อ่า
อ่างอาบน้ำนะครับ
มีอ่างอาบน้ำนะเป็นเขาเรียกอะไรเป็นจากุซซี่นะคะ
จากุซี่
เปิดน้ำวนได้วูวูวูนวดหลัง
แล้วก็อันนี้ก็เป็นห้องอาบห้องอาบก็กว้างครับไม่แคบ
อ่า อ่าอ่า ห้องอาบน้ำก็กว้างเนาะ
ใช่ ไม่แคบไม่แคบ อาบได้สบาย
ก็คือห้องน้ำกว้างแล้วก็ความสะอาดคือสะอาดมากค่ะ
ใช่ สะอาดมากครับ
สะอาดมากเนาะ
กลิ่นก็หอม
โอเคเครื่องใช้สบู่ยาสีฟันอะไรครบถ้วนอยู่แล้วไดร์เป่าผมก็มีให้ค่ะสำหรับคุณผู้หญิงที่เนาะผมไม่ต้องเตรียมไดร์เป่าผมมาเองก็มีไดร์เป่าผมให้
ครบครับ ไดร์เป่าผมก็มีให้ ใช่ ดูห้องนอนกันแม่
ดูห้องนอนกันดีกว่าค่ะ
ห้องนอนก็ผ้าห่มจะเยอะนิดนึง
เพราะว่าเราขอเพิ่มขออะไรให้หมดในส่วนของผ้าห่มเนี่ยไม่คิดตังค์เพิ่มนะเพราะว่า
ใช่
แบบเราหนาวเราชอบผ้าห่มเยอะขอเพิ่มได้เป็นผ้านวมเลยขอเพิ่มก็เลยกองเยอะนิดนึง
เนี่ย เตรียมเก็บกระเป๋าแล้วล่ะ
ค่ะ
<laughs> จะไปต่อ
เพื่อที่ว่าจะไปเที่ยวต่อนะคะในห้องนอนก็มีโทรทัศน์ด้วย แล้วก็มีตู้เสื้อผ้าเลย
ใช่ครับ อันนี้ก็จะเป็นส่วนของตู้เสื้อผ้า
มีตู้เซฟ ค่ะ
นี่
มีร่มให้เผื่อฝนตกกลางเดินไปสวนน้ำค่ะ
กว้างนะครับนี่ ใช่กว้างอยู่กว้างอยู่
ตู้กว้างซึ่งพ่อ ซึ่งวิวตรงห้องนอนเนี่ยดีมากเลยเป็นไง
อ่า นอนดูเด็กเล่นน้ำได้ครับ
นอนดูนี่ค่ะ
นี่มีโซนของเด็ก
ใช่เลย
สนุกครับสนุกที่นี่
ห้องทุกห้องก็จะแบบ เออก็แสดงว่าตึกเราเนี่ยมุมดีสุดเนาะก็คือเห็นส่วนน้ำเลยใช่
ใช ตึกนี้ครับตึกนี้
ตึกนี้กับตึกตรงข้ามเนี่ยค่ะ จะเห็นสวนน้ำแบบจังๆเลยอ่ะ
ใช่ กว้างมากๆเลยนะครับที่นี่เมื่อเช้าแจ็คเดินไปชายหาดแล้วนะโห
ค่ะ
เหงื่อแตกกว้างครับ
ค่ะ เชิญชวนมาเที่ยวกันนะคะ
กว้าง
คนเยอะนะ เห็นอย่างนี้นี่ยังเช้าอยู่ แต่เมื่อวานเนี่ยตอนเย็นที่เราเล่นกันอย่างคึกคืนเลยนะคะตอนนี้ยังเช้าหมายความว่าสวนน้ำยังไม่เปิดนะคะเขาน่าจะเปิดอาจจะ10
โอ้โหแน่นเลยครับ แน่นเลย ยังไม่เปิด
โมงหรืออะไรอย่างนี้เนาะเราก็ไม่รู้
ตรงกลางนั้นเป็นโซนขายอาหารแล้วขายดีมากครับ
ขายดีมาก
ขายดีมาก
<laughs> เมื่อวานขายดีจนแบบว่าคนแบบ
ๆวีนกัน
วีนเลยแบบอาหารได้แบบสั่งแล้วแบบช้าอะไรเนื่องจากคนเยอะใช่ไหมค่ะ
<laughs> สั่งแล้วไม่ได้ อืม
พ่อลูกเรียกนั่นนะเห็นไหมเห็นความกว้างของสวนน้ำไปลูกเรียกไปหาลูกกันดีกว่า
นะ สงสัยหิวหิวอะไรต่อ
เดี๋ยวลองไปกินอาหารดิพ่อก็ไม่มีอะไรนะเขามีให้เลือกนะว่าเช้านี้คุณจะเอาอาหารไทยเซตอาหารไทยหรือว่าเซตอาหารแบบฝรั่งอย่างเงี้ยค่ะ
ไม่มีอะไรครับ ว่าไงครับ
ค่ะมีให้เลือกไม่ใช่ว่ามีแค่นี้นะจริงๆเป็นพวกข้าวผัดอะไรอย่างเงี้ยเนาะเลือกได้อ่ะเดี๋ยวแม่จะลาท่านผู้ชมแล้วลูก
อ๋อ เรียกมาผูกโบให้ สวัสดีครับสวัสดีมากๆครับสวัสดีคร
เท่านี้กันนะคะ ขอบัคุณนะคะ
บ
เราจะไปไหนเกาะพีพีวิว่าจะไปเกาะพีพีไหนๆก็มาแล้วไม่อยากแบบเสียเที่ยวเนาะเดี๋ยวจะไปที่เกาะพีพีเดี๋ยวจะถ่ายให้ดูอีกนะคะ
ไปเกาะพีพีครับ สวัสดีครับบ๊ายบา
สวัสดีค่ะ
ย